ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะสวัสดีกันกลางทุ่งนี่แหละครับผม อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ขยับมาเป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะสิบเก้าแล้วเหรอ เร็วนะครับไปเร็วเหลือเกิน นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ สองนะฝนตกผ่านไปแล้วสองสามวันแล้วครับผม อื่นก็จะเป็นลวกกันหมดแล้ว นะครับผมอ่ามาชมตัวเลขนะครับปู่เยี่ยมเลี้ยงไว้ให้แล้วแหละมาชมตัวเลขของเสี่ยปรีดานะครับผมเสี่ยปรีดาเข้าปังๆทั้งบนทั้งล่าง อ่างวดนี้ปู่เยี่ยมก็เลี้ยงไว้ให้ดูแล้ว อ่าเรามาชมกันว่าเลขจะมาตามที่เลี้ยงไว้แบบนี้ไหมนะฮะ เลี้ยงตัวไหนเลี้ยงตัวไหน อ่าเลี้ยงแปดศูนย์สาม แปดศูนย์สามตัวหนึ่งนะครับ เก้าศูนย์สี่หกศูนย์แปด อย่าว่าเลขเสี่ยปรีดาจะมีไหม นะฮะปู่เยี่ยมเขียนให้ดูหน่อยได้ไหมได้ไหมได้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ปู่เยี่ยมเขียนหัวมันก่อนนะครับผม เขียนหัวเขียนหัว เดี๋ยวจะได้ไม่ลืมนะฮะ เขียนหัวว่าเลข เสี่ยปรีดาแล้วครับผม งวดเมื่อกี้ไม่ได้ไปไปได้ไม่พบแกนะ ได้ข่าวว่าได้แปดห้าไปหลายตังค์ เสี่ยปรีดาคาเฟ่นะงวดวันที่สอง พค หกห้านะ ตามชมนะครับผม อ่างวดที่แล้วงวดที่แล้วเสี่ยปรีดาก็เข้าปังปังนะครับผม งวดที่แล้วปู่เยี่ยมเขียนให้ดูได้นะฮะแป๊บเดียวเขียนได้เขียนได้หกหนึ่งแปด เสี่ยปรีดาเขียนไม่ไม่ไม่ยากนะ เขียนแปดแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม ขีดเส้น สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าห้าขีดเส้นอย่างนี้นะของเสี่ยปรีดาเขียนไม่ยากเขียนไม่ยาก เป็นสองห้องนะห้องแปดศูนย์สองเก้าหนึ่งสามสี่หกแปดห้าเจ็ดเก้านะฮะ อ่า งวดที่แล้ววิ่งที่เก้านะ ตัววิ่งที่เก้านี้วิ่งเก้าตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยววงกลมให้ดู วงกลมเก้าให้ดูนะครับผมเก้าจะมีอยู่สองที่นะฮะ ที่ซ้ายที่ขวา เห็นไหมเห็นไหมเก้ามีอยู่สองที่ เวลาประกบคู่เก้า ประกบทั้งหมดเลยนี่ศูนย์สองหนึ่งสามนี่ หกสี่ห้าเจ็ดเนี่ยเก้าฝั่งนี้นะ ได้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสาม เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยไม่ชัดนะขอเป็นสีน้ำเงินกันแล้วกันนะฮะ เก้ามีเก้าอะไรบ้างเก้าศูนย์นะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนี่นี่เก้าฝั่งนี้นะ เก้าฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้อ่าเก้าฝั่งนี้ก็ได้ที่ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะฮะ เห็นไหมเห็นไหม เข้าตัวนี้นะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เข้าตัวกลับ หลักแปด เข้าฝั่งนี้นะแปดห้านี่เห็นไหม แปดสี่แปดห้าเป็นหกแปดเจ็ดเข้าที่แปดห้า อ่าทางนี้ก็แปดสามทางนี้ก็แปดห้า ไปทำนองนั้นนะครับผม อันนี้เป็นตัวเลขของเสี่ยปรีดานะฮะงวดที่แล้ว อ่าสำหรับงวดนี้สำหรับงวดนี้ เขียนให้ดูได้ไหมเขียนให้ดูได้ไหมได้ครับผม อ่างวดนี้งวดนี้ หยิบออกก่อนนะครับใบนี้ เลขเสี่ยปรีดา ไม่เอกนะเนี่ย เสี่ยปรีดาก็ยุ่งงานเยอะนะครับ ยากกับวัวกับควายอยู่นั่นแหละสองพอคอ หกห้านะครับผม อ่าตั้งให้ดูหน่อย ไม่ยากครับ เราตั้งตัวนี้นะฮะ เก้าหนึ่งเก้า นะเราตั้งที่เลขเก้านะครับผม เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ขีดเส้นห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ ปู่เยี่ยมจับที่ศูนย์นะครับ จับที่ศูนย์จับที่ศูนย์ ศูนย์กับเก้านี่จับกันได้นะ เก้าไปล่างศูนย์มาบนจับศูนย์ก่อนถ้าศูนย์มาศูนย์จะเท่ากับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ ถ้าศูนย์ฝั่งนี้นะก็จะได้ศูนย์เท่ากับ ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด นี่ประมาณนี้นะครับผม ชอบที่ตัวไหนชอบที่ตัวไหนนะครับผม เก้าศูนย์หนึ่งสองจะต้องมาหนึ่งตัว เก้าสองห้าแปด เก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสี่ เก้าสองห้าแปดห้าหกเจ็ดแปดหรือไม่ก็หนึ่งสี่ เก้าสองห้าแปดนะ เดี๋ยวจะวงกลมให้นะครับผม ตัวไหนแรง เก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ อ่ะตัวแรงมาที่สามตัวครับสี่ตัวครับ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะเลขเสี่ยปรีดานะครับผม เสี่ยปรีดาคาเฟ่อ่าแคปหน้าจอไว้นะ แคปหน้าจอไว้ไว้เก็บลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกันนะครับผม อืม เดี๋ยวหลักร้อยปู่เยี่ยมจะให้ในคลิปที่หลังนะยังมีสูตรที่สนับสนุน หลักร้อยอีกนะครับผม อ่ะตรงกับเลขที่เราเรียงไว้ไหมมาชมกันนะครับผม อ่าเรียงตัวไหนเรียงตัวไหน อ่าสลับได้นะครับผม สลับกันได้นะฮะ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์แปดมีไหม อ่ามีนะครับศูนย์สามนี่ ศูนย์สี่ไม่มีศูนย์แปดมีไหมไม่นะครับศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ หรือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะฮะ ในเลขชุดของเสี่ยปรีดาคาเฟ่ อ่ะนำตัวเลขที่เห็นนะครับผม ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันได้นะครับผม สองสามวันก็จะลงแผงแล้ว นะฮะ ได้เลขท้ายแค่สองตัวก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะ เลขสิบเก้า เขาบอกว่าโควิดสิบเก้ายังระบาดต่อเนื่องไม่มีตัวเอา เอาสิบเก้าตัวเดียวว่าอย่างนั้นนะครับผม ผลปรากฏว่า ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงห้าใบนะครับผม รับกระตังหนอนๆเข้ากระเป๋าไปถึงสามสิบล้านนะมีคนถูกไปแล้ว เพราะเลขตัวเดียว คือหนึ่งเก้า วันนี้ก็เหมือนกัน ท่านพบเลขเหล่านี้แล้วไปหยิบออกจากแผงก็อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งกันได้นะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมมาลาพาจากนะครับ พูดนานไม่ได้หมดเวลาหมดเวลาหากราบลานะครับอยู่ดีมีสุขมีเงินมีทองมีอยู่มีกินมีใช้ ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าโชคลาภกับเลขเสี่ยปรีดาแล้วกันงวดนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปู่เยี่ยมไปแล้วจะหมดเวลา